ใส่ไปเลย
อืม
ใส่ไปตอนนี้เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือพริกขี้หนูที่เพิ่มเข้าไปให้พริกแกงมันเผ็ดมากขึ้น
อืม
จะได้แล้วเห็นไหมปล่อยมันไปละ
อ่า
<laughs> โคตรง่ายเลยเนี่ย เอาหมูมาก่อน
โอ้โห หอมตอนนี้หอมทะลุจอแล้ว
หอมมากเนี่ยแล้วก็ขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้แล้วก็เอาน้ำนี้แหละถ้าเกิดมันแห้งปุ๊บพี่เอาน้ำนี้เติม
อ่า
นี่ได้เลยนี่แล้วโหระพากับลูกโดดก็ลงทีหลังนี้เลย
อือหือ
ครับปิดไฟเลยพี่โหระพาลงแล้วไม่ต้องไปอะไรแล้วเดี๋ยวดำหมด
มะเขือก็จะแบบ
ครัวเชฟบุ๊ควันนี้จะมาชวนทำแกงหมูพริกขี้หนูสดกับเคล็ดลับพริกแกงสุดเด็ดและทำยังไงให้มะเขือไม่ดำครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าทีเด็ดคืออะไรอ่ะ มีคนถามผมมาเยอะมากว่าทำไมผมทำมะเขือแล้วไม่ดำ
อ่ะ
มาดูนะมาดูนี่ หั่นมะเขือแล้วดำเพราะว่าเอาไปใส่น้ำเกลือโอเคถูกต้องอันนั้นคือพี่พักไว้ให้ไม่ดำคือพี่ใส่น้ำเกลือ
ค่ะ
แต่ตอนหั่นมันดำเพราะพี่ใช้มีดเหล็ก
อืม
มีดเหล็กจะทำให้มะเขือดำเพราะมันทำปฏิกิริยา
ค่ะ
คาร์บอนนะครับแต่ถ้าเป็นมีดสแตนเลสมันจะไม่ทำให้ดำแต่ทีนี้มีดของผมมันก็ไม่ทำให้ดำเพราะมันเป็นเหล็กผสมโมลิบดีนัมโมลิบดีนัมคือตัวที่ลดปฏิกิริยาใน ลดในการทำปฏิกิริยากับสิ่งต่างๆก็คือลดการเป็นสนิมเห็นไหมมีดไม่ดำ
ค่ะ นี่ อ๋อเพราะว่าถ้าเจอมีดแบบมีดส่วนอื่นก็จะเป็นแบบดำตั้งแต่หั่นเลย
มีดเหล็กมีด ใช่คือมันดำตั้งแต่หั่นแล้วเคยเห็นไหมว่ามันจะแต่มันจะไม่ได้ดำแบบดำสนิทนะพี่มันจะดำขอบไมค์เคยเห็นไหมมันจะดำตรงขอบที่โดนมีด
อ่า อ่า ค่ะ อ่าอันนี้ไม่มี
นะครับอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครมาบอกเราบอกแค่ว่าแบบใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือบางคนก็บอกใส่เกลือแล้วทำไมดำก็มันดำตั้งแต่ตอนโดนมีดแล้วไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมมันดำตั้งแต่ตอนโดนมีดแล้วมันไม่เกี่ยวกับเกลือแล้วนะทีนี้มาอันนี้ก่อนเลยตัวแกงเนื้อเนี่ยหลักสำคัญที่สุดในการทำแกงเนื้อให้อร่อยคือมันต้องเอาเนื้อไปเคี่ยวกับหางกะทิวันนี้เราทำสันคอหมูเขาจะไม่ทำแบบหมูหมักนะ
ใช่ อืม ค่ะ
เขาจะไม่เอาหมูไปหมักให้นุ่มให้เด้งแบบก๋วยเตี๋ยวหมูไม่เอามันคนละแบบมันจะต้องเป็นความนุ่มที่เกิดจากการเคี่ยวแล้วเปื่อยแล้วตัวเนื้อสัตว์ดูดกะทิเข้าไปมันจะไม่ใช่นุ่มเด้งแบบก๋วยเตี๋ยวหมูเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเคี่ยวด้วยหางกะทิซึ่งวันนี้ผมใช้หม้อสุญญากาศเลยมันจะได้เร็ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
ปกติหมูพวกนี้ถ้าจะทำแกงเนี่ยถ้าอยากจะเคี่ยวให้นุ่มหน่อยก็ต้องมีสัก30นาทีขึ้นมันจะไม่เป็นชั่วโมงเพราะมันไม่ใช่หมูตุ๋นมันจะไม่เละนึกออกไหมพี่
อืม ค่ะ
มันแค่นุ่มเพราะฉะนั้น30นาทีเดี๋ยววันนี้เราใช้หม้อนี้ผมว่า10นาที15นาทีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ทีนี้เวลาเคี่ยวด้วยหางกะทิอ่ะโอเคเราก็ใส่กะทิลงไปนิดหน่อย เวลาเราจะทำหางกะทิใช่ไหมไอตัวนี้มันหัวกะทิถูกไหม
ค่ะ
วิธีทำไม่มีอะไรยากเลยพี่ก็เอาน้ำเปล่าผสมกับตัวหัวกะทิ พี่อยากได้จางแค่ไหนใสแค่ไหนก็แล้วแต่พี่ก็ผสมแต่โดยปกติเขาจะผสมครึ่งต่อครึ่งแต่วันนี้ผมทำใสหน่อยเอาละมา
อืม
ทีนี้ก็
อืม
เปิดหม้อตั้งหม้อเปิดไฟ
ใส่เลยค่ะ
ใส่ไปได้เลยพี่เพราะเราต้องการให้มันเปื่อย
อืม นี่ไม่ต้องหมักหมูนะคะ
แบบนี้ ไม่ต้องหมักไม่ต้องหมักได้เลย ไม่ต้องหมักนะอย่าเอาหมูหมักมาทำนะคนละแบบ
ค่ะ
ความนุ่มอันนี้มันจะเหมือนกับแบบ หมูตุ๋นที่แบบมีความหนึบหนึบหน่อยไม่คล้ายเนื้อก็ต้มไปเลยแต่ถ้าอันนี้มันเป็นหมูมันก็อยู่ประมาณ
อืม
10-15 นาทีแต่ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยอย่างน้อยๆต้อง30นาทีพี่ไม่งั้นเอาไม่อยู่
ค่ะ
แล้วถ้าเนื้อเป็นเนื้อติดมันอ่ะ30นาทีจะอร่อยมากเลย
อืม
หัวข้อของเราคือทำแกงหมูพริกขี้หนูหรือว่าแกงเนื้อพริกขี้หนูเนี่ย ทำแล้วต้องใช้พริกแกงอะไร นะครับผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่ผมมาบอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยใช้พริกแกงเขียวหวานอร่อยสุดแต่ต้องเติมสิ่งนี้ลงไป
ค่ะ นี่
เพราะอะไร ถ้าเราใช้แกงเผ็ด แกงแดง มันจะเผ็ดเกินไปเพราะว่าแกงเนื้อพริกขี้หนูเนี่ยมันจะไม่เหมือนแกงเผ็ดถูกไหมมันจะไม่เหมือนแกงหมูฟักทองมันจะคนละแบบมันจะเผ็ดไม่เยอะไหมเคยกินใช่ไหมแกงเนื้อมันจะออกแบบออกไปทางแกงเขียวหวานนิดๆแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็จะไปใช้แกงแดง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
จริงๆแล้วพอผมไปเจอร้านเมื่อวานมาผมก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาใช้แกงเขียวหวานจริงๆบางคนก็เรียกแกงเขียวหวานเนื้อนั่นแหละแต่ว่าภาษาโบราณเขาก็จะเรียกแกงเนื้อพริกขี้หนูซึ่งมันก็จะมีหลายสูตรต่างกันไปมากเลยแต่จากประสบการณ์ของผมนะผมก็ไม่ได้บอกว่าใครจะใช้แกงเผ็ดแล้วผิดนะมาแล้วแต่ความชอบผมรู้สึกว่าการเอาแกงเขียวหวานเนี่ยแล้วมาผสมพริกสดลงไปมันให้รสชาติที่ต่าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าตัวแกงแดงอ่ะมันมีแต่พริกแห้ง ใช่ไหมมันจะคนละแบบไงประมาณนี้ก็แล้วแต่นั่นแหละแต่ว่าพี่ลองดูนะลองทำสูตรผมแกงเขียวหวานแล้วก็ผสมพริกแบบทุบๆลงไปนิดนึงคือส่วนใหญ่เขาจะเอาแบบมันลอยหน้านะ
อืม ค่ะ
คือผมบอกเลยว่าให้ทุบลงไปเลยแล้วเวลาทุบอ่ะต้องใช้พริกแบบอารมณ์แบบเม็ดสีเขียวๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเผ็ดจัด
อืม อืม
นะ ประมาณนั้นลองดูเพราะว่าในแกงเขียวหวานเนี่ยมันเป็นพริกจริงนะครับแต่ว่ามันเป็นพริกจินดาเขียวไง
ค่ะ
มันไม่ใช่พริกแดงไม่ใช่พริกขี้หนู
อืม
ไม่ใช่พริกขี้หนูสวนนะครับส่วนใหญ่แกงเขียวหวานเขาก็มันจะได้พริกไม่ได้ใช้พริกขี้หนูสวนเพราะว่าพริกขี้หนูสวนเนี่ยกว่าจะตำได้ปริมาณขนาดนี้ถือว่ายากเลยนะ
ค่ะ อืมปล่อยให้เดือด
ทีนี้ผมก็ปกติก็จะทุบใช่ไหม
อืม
แต่ในเมื่อเรามีนี้เราก็ใส่เลยทีนี้ก็อย่าเยอะมากครับเอาสักประมาณถ้าหม้อหนึ่งก็1ช้อนโต๊ะก็พอ
อ่า เราไม่ต้องทุบ ให้มัน ค่ะ
ให้มันได้ความหอม
รวมกันนะ
ใช่ฮะเขียวๆแดงๆปนได้สีสวยๆแล้วก็ดึง
แดงเขียว
มันจะไม่ละเอียดไปกับพริกแกงมันจะเป็นหยาบๆแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราเอาไว้โรยหน้าเป็นลูกโดด
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ใส่แบบนี้เลยอ่ะมันไม่จี๊ดอ่ะพี่ลองนึกภาพแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมพริกขี้หนูมันจะขึ้น
อ่า กลิ่นออกอะไรเงี้ย
ใช่ ประมาณนี้หยาบๆหน่อยไม่ต้องละเอียดมาก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพี่เอาแบบละเอียดแบบพริกแกงนะ มันจะเผ็ดจี๊ดเลยมันจะเผ็ดมากเลยเพราะพริกขี้หนูสวนมันเผ็ดเยอะไง
เผ็ดอยู่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเอาหยาบๆจริงๆคือพี่จะใช้ทุบๆแล้วใส่ก็ได้
ค่ะ
แต่ผมไม่อยากทุบมันแสบตา
อืม
หลายๆคนบอกว่าเอาแกงใส่ในหม้อนี้เลยได้ไหมได้เหมือนกันนะจริงๆก็ใส่แล้วเราจะไปทำทำไมวะเราก็ลืมตัวเอง
อืม เออ ไม่ต้องผัดใช่ไหมคะ
เอาแกง
ผัดไหม
เนื้อพริกขี้หนูมันไม่เป็นมันอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องผัดให้มันออกแตกมัน
อ่ะ มันไม่แตกมันอยู่แล้วเราก็ใช้หม้อนี้เราจะไปล้างหม้อให้มันเมื่อยทำไมล่ะ
เออก็ใส่ไปเลย
เราก็ลืมคิดไปนะพี่เนาะบางทีนะอ่ะ
นี่อันนี้เปิดได้เลยนะคะ
10 นาทีหรือยัง
ได้แล้วค่ะ 12 นาที
อ่ะ พี่ๆครับปกติหม้อเนี่ยถ้าพี่ใช้เป็นหม้อแรงดันเนี่ย
ค่ะ
พี่จะเปิดเลยไม่ได้มันจะอันตรายแต่ถ้าพี่ใช้หม้อสูญญากาศผมเนี่ยมันเป็นหม้อที่ถูกดีไซน์มาเพื่อให้ใช้ในบ้านคนและทำอาหารให้เปื่อยเร็วพี่สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะไม่มีระเบิดนะไม่มีระเบิดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะแล้วก็ไม่มีเสียงน่ากลัววีดวาดวูดอะไรไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ดู
อืม อื้อหือคนๆคักๆเลยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่แกงไม่ได้
อืม
ต้องแกงอันใหม่
อ๋อต้องผัดใหม่
โหพี่ถ้าพี่แกงมาน้ำแบบนี้ตายเลย
น้ำ น้ำใส
<laughs> หลงเหลงเนี่ย
อ่านี่
แต่จริงๆแล้วไอ้ไข่ตัวนี้ก็น่าไปแกงนะเดี๋ยว ผมอาจจะใช้วิธีแบบเอาน้ำอันนี้มาใช้ด้วย
คนก่อน อ่า
นี่อ่ะดูดิน่ากินไหมมาดูดิ
มันก็จะข้นๆไหมพี่บุ๊ก
ก็เวลากินแกงมันข้นๆมันก็จะอร่อยไง
เพราะมันจะไข ใช่
แต่อันเนี้ยที่ผมบอกว่ามันแกงไม่ได้เลยเพราะน้ำมันเยอะไป
อ๋อ
คือโอ้โหพี่แกงน้ำขนาดนี้พี่ปรุงตาเหลือกเลยพี่ใช่ไหม
เออ
อะไรอะหมูราดหน้ามันจะคนละแบบนะถ้าทำแกงเนื้อแกงอันนี้ใช้กับเนื้อได้ด้วยถ้าทำแกงเนื้อแกงหมูหมูมันจะต้องแบบเป็นอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมเนี่ย
อืม อ่า
มันจะเหมือนหมูต้มธรรมดาแต่ว่าเราใช้หม้อตัวสูญญากาศทำให้มันเปื่อยไง
อ่านี่มันจะเด้ง
เพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ย texture มันจะต่างกันนะครับ ผมขอแกงอีกหม้อหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า
ๆอ่า น้ำมันเยอะไป
น้ำมันเยอะไปนะน้ำมันเยอะไป แต่จริงๆคนโบราณเขาก็ต้องแกงอีกหม้อหนึ่งแหละมีเรานี่แหละคนขี้เกียจ
อืม
แกงอีกหม้อหนึ่งเพราะน้ำมันเยอะไปเรามาแกงฝั่งนี้
ค่ะ
แกงเนื้อพริกขี้หนูแกงหมูพริกขี้หนูจะไม่ต้องเอากะทิแตกมันนะครับก็คือ
ค่ะ
เอากะทิเข้มข้นอ่ะอันนี้เอาหัวกะทิใส่ลงไปเลย
อืม
เอาหัวกะทิเข้มข้นใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่พริกแกงได้เลยครับไม่ต้องรอกะทิแตกมันแล้วค่อยผัด
อ๋อ
แอดมินได้เลยให้แอดมินดูแลให้
แจ้งแอดมินใน ข้อความได้เลย
ถึงจะไม่เอาแตกมันก็ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องผัดพริกแกงให้สุก
ค่ะ
คนไปเรื่อยๆครับอย่าให้แตกมันอาจจะมีมันเล็กน้อยได้ไม่ว่ากันแล้วก็อันนี้ลืมไปเคล็ดลับเรานี่ใส่ไปเลย
อืม
ใส่ไปตอนนี้เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือพริกขี้หนูที่เพิ่มเข้าไปให้พริกแกงมันเผ็ดมากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราใส่ไปเลยแต่ว่าไอ้พริกขี้หนูแต่งหน้ามันจะเป็นแบบนี้ก็คือลูกโดดอันนี้อย่าทุบอย่าอะไรเลยเพราะเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปอันนี้เอามาโรยและใครที่ชอบกินเผ็ดมากๆเขาจะกินแบบสดๆเลย
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยพี่ดูดิดูหม้อดิพี่ดูดิดูตูดมันดิเห็นไหม
ไม่ติดนะอืม
ไม่ติดเลยพี่เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นที่เตามันก็แง่งแง่งเนี่ย
อือหือ
ของอันนี้แกงโบราณเลย ก็คือเคล็ดลับของผมวันนี้คือเอาพริกแกงเขียวหวานแล้วก็เติมพริกขี้หนูสวนย้ำใครไปเติมพริกจินดาไม่ได้ในแกงเขียวหวานมันมีพริกจินดาอยู่แล้วไม่ต้องไปเติม ต้องเติมพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กด้วยเอามาทุบๆใส่ลงไปชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย
ค่ะ อืม
แล้วพี่เชื่อไหมบางคนบอกอุ้ยเติมอย่างนี้มันจะเผ็ดหรือเปล่าเปล่าพี่เราเน้นกลิ่นกลิ่นจะต่างมาได้กลิ่นไหม
ค่ะ
กลิ่นมันไม่ใช่เขียวหวานธรรมดาแล้ว
อ่ามันจะมีกลิ่นพริกขี้หนูแบบ
มีกลิ่นพริกขี้หนูสดขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นต้องเอาพริกขี้หนูลงมาผัดแบบโอ้โห
เสริมมา
ขึ้นจมูก สุดติ่งมากดูดิไม่มีติดไม่มีอะไรเลยหม้อมันหนาไง
คน
มันหนา 0.6 ไงแล้วตูดมันหนามันเลยไม่ติดไม่ไหม้ก้นพี่เห็นไหมปกติคุณย่าคุณยายที่บ้านทำแกงอะขูดตรงเนี้ยมาเห็นนะ
อืมใช่ขูดเอา
ของเราไม่มีเลยพี่ดูดิ เนี่ยพี่ดูดิเพราะว่าหม้อนี้มันเป็นหม้อแบบเชฟโรงแรมพี่ อ่ะพริกแกงเราหอมแล้วนะเราก็เติมลงไปใส่กะทิที่เหลือลงไปเลย แกงพวกแกงเนื้อพริกขี้หนูแกงหมูพริกขี้หนูพวกนี้จะเป็นแกงขลุกขลิกนะ
ค่ะ
จะเป็นแกงขลุกขลิกเนี่ย อ่ะอุ้ยเดี๋ยวแตกมันเดี๋ยวแตกมันอย่าลืมไม่แตกมัน
นี่
ชวนคุยไปด้วย
ต้องคนเรื่อยๆนะคะ
พี่แล้วพี่อาจจะงงว่าผมทำอะไรเนี่ยไม่แตกมันก็รีบๆใส่น้ำไปเยอะเสร็จเปล่าถ้าพี่ไม่ผัดพริกแกงกับพริกขี้หนูให้หอมมันไม่อร่อยนะพี่นะมันไม่อร่อยนะ ปื๊ดแล้วมันก็จะเปิดออกเหมือนหม้อถ้วยซุปญี่ปุ่น
อ่า ค่ะ
มาอันนี้ก็คือแกงเราก็เนี่ยจะได้แล้วเห็นไหมปล่อยมันไปละ
อืม
หอมแล้วทุกคนจะได้กลิ่นหอมผัดนานๆพี่ผมชวนคุยไปเรื่อยแล้วผมผัดพริกแกงไปเรื่อยบางคนบอกว่าโม้อยู่ได้ไม่ทำสักทีพี่รู้ไหมว่ายิ่งผัดพริกแกงนานเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่มนุษย์เรามันก็ไม่ได้มีเวลาทำนานไงมันก็เลยผัดกันแป๊บๆไงเพราะมันก็ต้องไปขายของต้องไปอะไรใช่ไหมแต่จริงๆถ้าพี่มีเวลานะพี่ผัดไปเลยพี่ยิ่งผัดนานยิ่งอร่อยนะ
พริกแกงมันสุก ค่ะ อืม
อันนี้ใช้ไฟแรงหูร้อนแล้ว มา โอเคแล้วพี่ก็ตักอันนี้มาใส่
อ่า
<laughs> โคตรง่ายเลยเนี่ย เอาหมูมาก่อน
โอ้โห พี่สีพริกแกงแบบ
เนี่ยพี่เห็นไหมแล้วหมูอ่ะมันจะดูเหมือนแข็งแข็งแต่มันไม่แข็งพี่มันต้องเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ อ
เป็นหืมูแบบนุ่มๆเนี่ย
ม
ดูดิ น่ากินไหม
น่ากินมาก
ทำเนื้อก็ทำเหมือนกันนะพี่เอาเนื้อหรือหมูที่ติดมันนะวันนี้ใช้หมูสันคอติดมันหรือเนื้อติดมันเนี่ยมาต้มหรือว่าตุ๋นในหางกะทิให้เปื่อยก่อนวันนี้หมูเราไม่คิดสรุปแล้วน่าจะถึง20นาทีอยู่นะเพราะว่าเราคุยต่อใช่ไหม
ค่ะ ใช่
20นาทีมาต้มไม่หมักต้องเป็นหมูไม่หมักเพราะว่าความหนึบมันจะคนละแบบนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยแล้วพี่ก็เอามาลงในพริกแกงทีนึงคุกคิกคุกคิกแบบนี้
โอ้โห พี่บุ๊กก็ใช้น้ำในนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอาน้ำถ้าเกิดมันแห้งปุ๊บพี่เอาน้ำหางกะทิมาใส่มันจะข้นเห็นไหม
อ่า
แบบนี้เลยแต่ว่าอย่าลืมนี่มันเป็นแกงขลุกขลิก
ค่ะ
งั้นตอนแรกผมว่าผมจะแกงในหม้อนี้เลยแต่ผมกลัวน้ำมันเยอะไปเดี๋ยวมันไม่อร่อย
นี่
พี่ดูความน่ากิน
อืม หอมตอนนี้หอมทะลุจอแล้ว
หอมมากเนี่ยแล้วก็ขลุกขลิกขลุกขลิกแบบนี้แล้วก็เอาน้ำนี้แหละถ้าเกิดมันแห้งปุ๊บพี่เอาน้ำนี้เติม
อ่า
นี่ได้เลยนี่
อ
ประมาณนี้พอเนาะเนี่ยืน้ำหางกะทิมันจะมีความข้นจากหมูฮะ
ม ค่ะ
หมูอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะพี่ มันจะต้องไม่ใช่หมูนุ่มแบบหมูเด้งมันจะต้องเป็นหมูแบบที่ดูเหมือนแข็งแต่ไม่ได้แข็งเพราะว่ามันเป็นหมูที่ถูกต้มจนเปื่อย
อ่า ค่ะ
มันจะไม่ได้เปื่อยจากการหมักนะครับรสชาติมันจะต่างกันทำเนื้อก็เหมือนกันนะพี่ต้องทำแบบนี้ถึงจะอร่อย
อ่า ค่ะ
ได้แล้วเนาะคุกคิกคุกคิกแล้วอีกนิดนึง โหน่ากินเนี่ย
อืม
เขาเลยบอกว่าเวลาทำแกงโบราณอ่ะมันยาก ถ้าเป็นแกงสมัยใหม่ก็ใส่กะทิใส่หมูลงไปแล้วก็ ต้มต้มไปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโบราณเนี่ยก็ต้องเอามาเคี่ยวหางกะทิก่อนเอามาอะไรก่อนเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
แบบนี้เรียบร้อยประมาณนี้คลุกคลิก โอเคปรุงครับต่อไป น้ำตาลปี๊บแน่นอนแกงนี้ก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็เผ็ดเค็ม
ค่ะ
ไม่มีเปรี้ยวนะ หวานเค็มเผ็ด หวานเค็มเผ็ดจริงๆแล้วความหวานส่วนหนึ่งมันจะได้มาจากน้ำไอ้นี่แล้วล่ะกะทิ
กะทิ
นี่ก็ใส่ไปอีกประมาณสัก1ช้อนเต็มๆแล้วก็ชิมเอาพี่นะ
ค่ะ
อย่าไปเชื่อว่าผมปรุงแล้วปรุงตามผมจะอร่อย
อืม
เพราะว่าคำว่าอร่อยของพี่กับผมมันไม่เหมือนกัน พี่ชิมเอา
เราก็จะติดหวานบางคนไม่ทานหวานเท่าไหร่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่บางคนกินหวานกว่าผมก็มี
อืม
นะเพราะว่าผมก็เจอมาแล้วล่ะ
นี่
ผมว่าผมทำหวานแล้วเขายังบอกของผมไม่หวานผมแบบ
อืม
ฮะ ก็มีคนกินหวานกว่าเรานะ น่ากินนะปล่อยมันเดือดไป
น่ากินมาก
ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ชิม พี่พยายามแบบเวลาจะใส่อะไรที่เค็มในแกงต่างๆเนี่ยอยากให้ชิมก่อน
ค่ะ
ถามเหตุผลง่ายๆว่าเพราะอะไร คือ พริกแกงส่วนใหญ่มันจะเค็ม นะเพราะฉะนั้นชิมก่อนบางคนแบบนิสัยคนไทยอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรก็คือปรุงก่อนแล้วค่อยชิมไม่ได้
อืม
ชิมก่อน <laughs> ไม่มา
อืม
ตามจ้า
โอ้โหแล้วยิ่งใส่น้ำปลาตีกลิ่นนี่คือแบบหอมเลยค่ะ
นิดนึงจริงๆแล้วได้แล้วแหละแต่ว่า แหมต้องอีกนิดนึง
นิดนึง
มันแบบมันเป็นเหมือนยากระใสเส้นนะพี่มันต้องอีกหน่อยนึงเดี๋ยวมันไม่ถึงแล้วก็ไอ้พวกหม้อสเตนเลสอย่างนี้นะข้อดีคืออะไรรู้ไหมหม้อสเตนเลสเนื้อหนาแบบที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ1สเตนเลสเนี่ยไม่ทำปฏิกิริยากับพวกนี้
อีกหน่อย ค่ะ
บางคนบอกว่าทำไมทำตามที่เขาบอกแล้วเอามะเขือแช่น้ำเกลือแล้วแกงไฟแรงแล้วยังดำ
อืม
หม้อเป็นหม้อที่ทำปฏิกิริยากับมะเขือครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เชฟเขาใช้สแตนเลสกันเพราะว่าสแตนเลสไม่ทำปฏิกิริยากับมะเขือ
อืม
นี่ตัวนี้ นะครับผมเนี่ยไฟแรงที่สุดเท่าที่ทำได้ครับแล้วใส่มะเขือลงไป
ให้เดือดเดือด
เพราะฉะนั้นต่อให้พี่จะแช่เกลือแล้วเดือดปุดๆถ้าหม้อพี่เป็นพวกแบบเหล็กหรืออะไรที่มันทำปฏิกิริยากับมะเขือเนี่ยยังไงก็ดำนะบอกให้รู้ไว้ก่อนเลย
ค่ะ
ปิดเลย ยิ่งร้อนจัดก็จะยิ่งไม่ดำ
อืม
นะครับถ้าไม่ร้อนก็จะดำ เนี่ยพี่ดูดิมะเขือผมเป็นไงผมบอกแล้วว่าหม้อสแตนเลสมันมีผลจริงๆแบบ
เออสีสวย
100% เลยนะพี่นะ เนี่ยดูสีดิดูสีมะเขือเราดิเห็นไหม
อ่า
ชัดเจนเลยพี่หม้อสแตนเลสมีผลครับแล้วก็ลงใบโหระพาหนักๆไปเลยพี่ทำกินเอง
โอ้
พวกนี้มันต้องคุกคิกคุกคิก
ค่ะ
ใส่เครื่องไปเยอะๆแล้วโหระพากับลูกโดดก็ลงทีหลังนี้เลย
อือหือ
ครับปิดไฟเลยพี่โหระพาลงแล้วไม่ต้องไปอะไรแล้วเดี๋ยวดำหมด
มะเขือก็จะแบบกรอบ
กรอบๆเลยพี่แบบนี้ถ้าใครอยากให้สุกก็ต้มนานๆอันนี้ก็จะแบบกรอบๆแต่ไม่ดำดูได้เลยไม่ดำเลยนะ
ๆค่ะ อ่าเนี่ย
ไม่ดำ
ไม่ดำเลย
นี่จบ
โอ้โห
เป็นไง
น่ากินมาก
บางสูตรเขาก็จะเอาง่ายคือถ้าไม่ใส่พริกขี้หนูสดแบบที่ผมตำลงไปนะเขาก็เอาพริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดผสมกันไง
ค่ะ อ๋อ
ก็ได้อยู่บางร้านสีก็จะออกมาแบบเป็นแกงเนื้อหรือว่าแกงหมูที่มีสีแดงๆนิดนึงจริงๆแล้ว มันสูตรไหนมันได้หมดแหละพี่มันเราชอบอะไรเราก็กินแบบนั้นมันไม่มีผิดหรอกอย่าไปบอกว่าเฮ้ยแบบนั้นผิดไม่จริงพี่อาหารมาแล้วแต่ความชอบ
ค่ะ อืม
แกงเนื้อแกงหมูหลายๆคนบอกแล้วมันต่างจากแกงเขียวหวานยังไงก็เราใส่พริกเพิ่มลงไปใช่ไหม2 1และอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างคือเนื้อกับหมูมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยพี่เห็นไหม
ค่ะ
มันจะไม่ใช่หมูหมักหมูนุ่มหมูสไลด์อ่ะ มันจะเป็นหมูที่แบบมันดูแข็งๆแบบโบราณนะพี่แต่มันไม่แข็งนะเพราะว่าเราเอาไปตุ๋นในหม้อแดงดันมาแล้ว
อืม
ในหม้อสุญญากาศมาแล้ว เสร็จแล้วครับแกงหมูพริกขี้หนูสดหรือจะเปลี่ยนเป็นเนื้อก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้าเครื่องครัวเชฟบุ๊คเรามีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับ